อืม ไม้เก่าไม้เดิม มันมีครับเห็ดปวก คือแม่นหมู่เพิ่นมาเอาไปกินเผ็ดแล้วบุ หาเห็ดปวกกับบ่หมานหรอกครับพี่น้องก็มาส่องเบิ่งเห็ดปวก ก็คือ ครับพี่น้อง ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกไว้ว่า พี่น้องเอ๋ย ควายตู่มันมักชน คนจนมันพันมักอวด คันแม่นนักบวชเห็นกันพันอ้างพรรษา หมาเห็นหมาพันอ้างเขียว แมวเห็นแมวอ้างหมองอยู่ นกมีหูหนูมีปีก สิ่งที่หลีกบ่ได้ก็คือความตายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นั่นคือคำโบราณเพิ่นเว้าไว้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ของเก่าถ้าบ่กินมันก็เน่านะครับเนาะคันบ่เรามันก็ลืมเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่ในช่อง YouTube ของเสงี่ยม Channel ครับผม อืม ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมที่มากดถูกใจเม่นไลค์แชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อได้ให้ช่องเสงี่ยมเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปนะครับเด้ออ่านับหนุนเด้อครับเด้อบ้านอีกหลังหนึงเด้อ เอาวันนี้ก็อยู่ทั้งป่าหวก อยู่ในป่ามาหาเลาะเบิ่งเห็ดปวกครับพี่น้องเพิ่นว่าเห็ดปวกมันออก แต่ว่าไปเลาะเบิ่งแล้วบ่มี <laughs> แม่นเพิ่นเอาไปกินแล้วบ่ได้ก็ได้ มื้อนี้บ่ได้เห็ดปวกก็สิได้หน่อไม้ดีแล้วครับจักเครื่องถุงยาม ไป ต้มแรงนะครับเนาะมันก็ลดการซื้อได้ลงอีกอยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะ หากินแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ บ่หมาน เห็ดดอก บ่มี ก็สิได้หน่อไม้ล่ะพี่น้อง ไปต้มมื้อแลง <laughs> อ่ะไป เอาหน่อไม้นี่แหละครับพี่น้องเฮาเห็ดบ่หมานแล้ว ต่อเลย เอาหน่อไม้ก็ลุยเลยแล้วพี่น้อง ก็พอได้ พอได้ต้มอยู่ครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆนี่แหละครับ เฮาหาของสีมันจังหัวมันอ่อนครับพี่น้อง อ่ะ เอาหน่อไม้นี่ละ เห็ดบ่ได้เอาแม่มันเอาไม้นี่ละพี่น้องเอ้ย หาเห็ดบ่ได้ เอามันเอาไม้นี่ละ มาจอบเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง ปวกก็คือวะ เอาหน่อไม้เนี่ยไปต้ม บ่มีแท้เห็ดปวก แม่นหน่อไม้นี่พี่น้อง ไปต้ม เอ้ย คือไปจากนี่แท้เห็ดปวกนี่นะ โอ้มีก็เอาหน่อไม้นะพี่น้องเนาะ นี่ ครับ อืม ก็มีพ่ออะไรอยู่ด้วยครับพี่น้อง เอาใหม่เอาหน่อไม้เราไปแกง อืม เมือนเลยพี่น้อง อืม นี่ เนาะสั่นๆก็รถ มันมีหลายเห็ดปวก เออ นอนนี่ก็งามไม่ได้พี่น้อง เอาไปหลายมันหนักครับพี่น้องเนาะ เห็ดปวกไม่ได้แดกดอก ครับ ต้องคือน้อยหนึ่งตัวพี่น้อง อ๋อ ตอนนี้ก็เอารถ หน่อยหน่อย ครับพี่น้องเนาะ ไป โอ้นี่ครับนอนพี่น้อง โอ้ งามเลยครับ มันก็สิเลี้ยวคาบน้ำหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง หายากคือกันเนาะพี่น้องเนาะใหม่เนาะ อ๋อ เดี๋ยวสองหน่อไหม อืม อืม อืมนี่ละ มองมันสิเลี้ยวพี่น้อง เลี้ยวแท้ละภาพอ่ะ อืมงามเลย อืม ครับพอดีครับพี่น้อง โอ้ ไม่ก็มันหายากที่นี่นะพี่น้อง เอ้า มาเอาหล่นนะพี่น้องเนาะ โอ้ หวานเฉยๆนะพี่น้องเนาะ คือแบบเฮ็ดอ่ะ ไม่ได้กินหรอกไม่ได้ นี่แบบเฮ็ดอ่ะ มันนี่กับเสือจัก ต้มนึ่งนี่แหละครับพี่น้องมันบ่ได้เห็ดปวกก็ได้ อันนี้มารอเบิ่งเห็ดปวก นี่นี่ครับ ประมาณเห็ดปวกหมานหน่อไม้นี่ละพี่น้อง บ่มีเห็ดปวกครับพี่น้องเนาะ บ่มีเห็ดปวกก็ได้โอ้ เอามันหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง ไปต้ม เดี๋ยวครับ อันนี้ก็งามอยู่นะพี่น้องเนาะ เออ อันช่วยๆ มาครับพี่น้อง เห็ดปวกเก่ามันหน่อไม้นะครับ เนี่ยหน่องามๆเลยครับพี่น้อง นี่ก็งามอยู่นี่พี่น้อง อ่อนดีพร้อม ต้มหวานจ้วยๆ อืมตัวยากเด้อ นี่ปะ อืม เอามันหมดเนาะ นี่ครับ กำลังต้มครับ นอนนี่ก็ส่งงานอยู่พี่น้อง เอา บ่ได้เห็ดเกาหน่อไม้นี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เดียวครับ อืม นี่อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง มานี่ก็งามอยู่ครับนี่ โอ้เขาต้มอยู่ ละ เอาบ่ได้เห็ดเด้อ บ่หมานเห็ดก็หมานหน่อไม้นี่ละ เออ ไป ไม่นอนมีจังไดมั้ง นอนยาวเฮ้ โอ้ยเว้ยนอนยาวเลย นอนสั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้ที่สองนอน นี่ พี่น้องเนาะ นอนนี่ก็ได้อยู่ นี่กำลังงามครับ ต้ม เอา อืม พี่น้องงามอยู่ นอนนี่ นี่ก็งานอยู่นี่นะพี่น้อง อืม เยอะงามอยู่ แต้มนี่สุ่งงามอยู่ ปวดครับโอ้ พี่ครับพี่น้อง ได้เครื่องถุงยามแล้วล่ะ ห้อมแล้วล่ะสิเดี๋ยวลุงว่าก็จะหาลงไปหารถฝุ่นนะครับ โอ้ เอาสิเอาจัก เครื่องยามบ่เตรียมยามหรอกพี่น้องสิลงเมื่อแล้วล่ะ เมื่อยแล้ว เห็ดบ่มีหรอกครับเห็ด เด็กอ่อนเนาะพี่น้อง ต้มได้อยู่ดอก เบิดพี่น้อง ว่าจะเป็นหน่อไม้ ต้มได้เบิดแล้วพี่น้องเนาะ อืม นี่อีกบ่ เบิดแล้วพี่น้อง อืมสวยงามอยู่พี่น้อง งาม นี่พี่น้อง ได้เครื่องย่ำแล้วครับใกล้สิฮอดรถแล้วล่ะ เอาซ้ำนี่แหละครับ เพื่ออะไรไปต้ม งามเลยพี่น้อง เออ ครับพี่น้องฮอดรถแล้วโอ้เมีย หาเห็ดกลายเป็นหน่อไม้ครับเมื่อวานเห็ดอ่ะ มื้อนี้ก็สิได้หน่อไม้นี่นะครับเนี่ย ไปต้มแรงได้อยู่ เกือบเต็มถุงยามหมดแล้วครับพี่น้อง อืม บ้านเฮาก็หากินแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะ หากินแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะตามห้อยพอหลวงเฮานะครับเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมช่องเสงี่ยม Channel เด้อครับเด้อ ที่มากดถูกใจเม่นไลค์แชร์ให้ครับผม ก็พ่อสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกต่อไปนะครับ เอาฝากอย่างเนี้ย บ้านอีกหลังหนึ่งหลังน้อยๆนะครับเนาะ เอาสุดท้ายนี่ก็ไม่มีอย่างไร ขอให้พี่ให้น้องร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อครับเด้อจะเจ็บจะจนจะไข้ ครับสุขีสุขขังสตังเหลือใช้กันทุกคนครับพี่น้อง สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่น้อง